ปาดดอก
เชื่อกูไปฉันไปซาจนมาซื้อกันดอก
มานี่มา
กล้องโทรศัพท์
โอ้
มึงบ่อาบน้ำเนาะ อาบน้ำใส่กระเป๋าเข้ามาจั่งซั่นล่ะมันสิซื้อผ้าขนหนูให้
เอาไป มันไม่ติดอะไรหรอก
มันอย่างอี
อยากว่ามันไม่อยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะบอกนะว่าไม่ต้องอีก
ว่าเดี๋ยว เปิดว่านี่ ต้องหัวเราะกันแห้งๆโอเคปะ โอเคปะ เปิดว่านี่ต้องหัวเราะกันแห้งๆนะ มึงก็กูรู้ด่าก่อนเลย โทรศัพท์เครื่องนี้กูเคยเห็นแล้ว เราเมื่อวางกูนอนวางแรกนี่วางตอนเดียวเขาอุดรกูสังเกตอยู่กูคือบ่เห็นโทรศัพท์เครื่องนี้วะ พอแม่ในนี่จับโทรศัพท์เครื่องนี้มาเล่นตลอด เอามือว่างไว้ เอา มันยังมีอีกโอ้
สี่กล่องละ
ขันขันมันมีอีกห้อยว่าเอาว่าเปิดเลยล่ะ อีดีปะ
ดูแมงใหม่อยู่
เปิดจัน
ดูแมงใหม่
โอ้ยมึงอย่าตัวกูทอนดีนะ โอ้
หายเฟิร์น
มีอีกวะนี่ มีอีกวะ
มาวะ
มันก็ยังเว้าอยู่ว่าวันเกิดสิซื้อ iPhone นั่นให้มึงซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้มึง ยังจำได้อยู่กูยังจำได้ว่ามื้อใดบุ
เอาตอนไหน เอาตอนไหน
โอ้ตื่น
อืม เบิดแล้วล่ะหาเอ็ด
บ่เกี่ยวกัน แต่ว่าอยากเปิดยากเอง
โซ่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 เหลือเกมนี้
จบ จบ กู ในคือนั่นดิ ก๊อตมึงเอาไว้ใส่ก๊อต
หืม
เดี๋ยวมา
เอายัง
มึงเอาไว้ใส่
อันนี้เอาไว้สิ โอ้ เดี๋ยว
อยากกันจะตัดนะ
แกถุงมาเลยแกถุงมาเลยเราต้องถุงมานำ
เสียดายกองที่หอมาเด้
เฮ้ย เก็บของมันดีๆหน่อยนะ
งานรถกูนะ
มีเวลาไป
ของไอโฟนค่ะ
โอ้ยย้อย เอามาเลยมาเลย น้องวันเห็นแล้วล่ะ
เฮ้ย
ไม่มีพ่อไปนี่